ไปที่แปดตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียวนะครับ แปดตัวเดียว ตัวประกบก็คือ เฉพาะให้เน้นบนนะครับ กันล่างไว้นะครับ ส่วนหลักสิบ อ่าหลักสิบหลักหน่วยล่างหันเดี๋ยวอาจจะออกเป็นคลิปต่อไปค่อยๆออกกันไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ มาทุกสูตรเลยพี่น้องงวดนี้นะครับมาทุกสูตรกันแตกทุก สูตรแตกทุกคลิปกันเลยวันนี้นะครับของพ่อแหล่คนหน้าหน้าเดี๋ยวสุดยอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่า เห็นไหมครับเอาแคปหน้าจอกันไว้ เอาไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคมัน งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองห้าหกเจ็ดเด้อนะครับ แคปหน้าจอกันเอาไว้ต่องวดไม่ต้องรอนานนะครับปล่อยก้อนไผ่นะครับ หลังจากออกปุ๊บได้ไม่เกินสิบนาทีจวดจ้าดกันรถพี่น้อง เอฟ ซี โชคหมานกันเด้อ